ทุกคนสวัสดีค่ะทุกคนจ๋าใครเข้ามาแล้วคนละหนึ่งแชร์และพิมพ์ว่า งวดที่แล้วเลขปู่แสกย่าแสกเกือบแตก3ตัวนะคะเจ๊ตามต่อ มาขอคนละหนึ่งแชร์จ้ารัฐบาลไทยเดี๋ยวจะลงให้ แต่บอกตัวเด่นก่อนตัวเด่นที่เจ๊ชอบก็คือ มีเลข2เลข0เลข9อันนี้คือตัวเด่นรัฐบาลไทยที่เจนุกวิเคราะห์คาดเดาว่าน่าจะมาแน่ๆและมาแน่นอนอ่ะต้องตัวใดตัวหนึ่ง หรือไม่อาจจะ2ตัว ก็คือเลข2เลข0เลข9ไม่ได้แปลว่าอุ๊ย209นะอาจจะแบบ ตัวเด่นนะเป็นตัวเด่นนะแต่ไม่รู้ว่าจะจับคู่กับอะไร เอามาขอคนละหนึ่งแชร์จ้าหนึ่งแชร์ให้กับเราวันนี้5น้อยเข้า2วันติดแล้วหลังจากที่หลุดมา3วันติด เมื่อวานเข้า20วันนี้เข้า15ใครอยู่ในกลุ่มจะรู้ดีว่าเจ๊จะไม่ปล่อยให้หลุดเกิน2หรือ3เพราะเจ๊หมั่นไส้5มากให้5 3วันติดไม่มาวันนี้ แต่ว่าไม่เป็นไรอย่างน้อย เข้าเมื่อวานเข้า20น้อยปกติวันนี้เข้า15น้อยปกติค่ะ แล้วก็ใครที่อยู่ในกลุ่มจะรู้ดีเจ๊นุกจะไม่ลงแนวทางที่หน้าเพจทุกคนฟังไว้นะว่าทำไมไม่เห็นแนวทางเจ๊เลย ไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลไทยรัฐบาลลาวหุ้นต่างๆเจ๊จะไม่ลงให้ที่หน้าเพจ ทุกคนต้องเข้ากลุ่มเข้าห้องแนวทางเจ๊มีแนวทางกลุ่มห้องให้ฟรี ถ้าทุกคนอยากเข้าต้องเข้าในกลุ่มนะจะมีทุกแนวทางของเจ๊เลยไม่ว่าจะเป็นหุ้น รัฐบาลไทยรัฐบาลลาวรัฐบาลเวียดนามมีหมด โอเคใครพร้อมแคปแล้วพิมพ์พร้อมมาแล้วขอหัวใจไร้ว้าวรัวๆเพื่อเปิดการมองเห็นนะคะเวลาเจ๊นุกไลฟ์สดกรุณาด้วยแชร์ให้เจ๊หน่อย ไม่เคยขออะไรเลยกดแชร์ให้เจ๊หน่อยนะทุกคนดันเคลื่อนขำอ๋อเคลื่อนขำนะทีนี้อ๋อเคลื่อนคือหล่อไม่หยุด ตั้งแต่ทำจมูกมาเนี่ยเอาโหฟิตหุ่น นะคะอามา ทุกคนค่ะมาพร้อมย่างคนละ1แชร์เร็ว1แชร์เท่ากับเปิดบารมี1แชร์เท่ากับเปิดการมองเห็นทุกคนเจนุไม่เคยขออะไรทุกคนเลยนะ แชร์ให้หน่อยแนวทางก็คิดฟรีบางทีแบบนะปวดหัวปวดทุกอย่างก็ตั้งคำนวณแนวทางให้ทุกคนฟรีๆไม่เคยเก็บตังค์เลยกลุ่มก็ให้เข้าฟรี แนวทางก็ฟรี เคยขอเงินทุกคนไหมไม่เคยเวลาอ่ะหวยเข้านิดหน่อยไม่เคยขอเลยขอให้ทุกคนอย่างเดียวคืออะไรรู้ป่ะกดแชร์ ขอแค่นี้ กดแชร์ค่ะ ไม่เคยขออะไรเลยแล้วก็กลุ่มฟรีให้เข้าฟรีบางคนอยากเข้าก็เข้าออกก็ออกแล้วแต่เจนุต้องบอกก่อนนะว่ากลุ่มฟรีเนี่ย ต้องเปลี่ยนบ่อยๆ กลุ่มที่เจเคยให้เข้าแล้วประมาณเดือนที่แล้ว2เดือนที่แล้ว ให้กดออกให้หมดถ้าใครรู้สึกว่าไม่ถูกโฉลกแล้วเปลี่ยนกลุ่มใหม่ทันทีนึกออกปะ เราต้องเปลี่ยนสิ่งใหม่ๆบ้างเราอย่าจำเจบางทีเราทำอะไรเดิมๆซ้ำๆมันอาจจะไม่เฮงไม่ปังแล้วแต่ถ้าอยู่กลุ่มเก่าแล้วยังเฮงอยู่อยู่ไปถ้าอยู่กลุ่มเก่าแล้วไม่เฮงค่อยย้ายกลุ่มอย่ากดเพื่อนๆแค่บอกว่ามาจากไลฟ์สดเจนุกขอเข้ากลุ่มฟรีเจนุกหน่อยค่ะแค่นั้นจบ ของฟรีทุกคน มาให้แคปก่อนคือเลข3ตัวนะคะ ให้แคปก่อนคือเลข3ตัวรู้เรื่องปะ ให้แคปก่อนคือเลข3ตัว รีบเข้านะเพราะห้องเนี้ยเฮงมากบอกเลย เฮงเวอร์เฮงจริงเฮงแบบอ่ะคือเจ๊สำหรับตัวเจ๊อะเฮง บางคนก็เฮงหลายคนอยู่กลุ่มนี้ แต่ลองดูไม่เสียหายเพราะมันของฟรีนี่ กลุ่มฟรีนี่จะไปคิดเยอะคิดแยะอะไรเข้าไปเถอะ เงินก็ไม่ได้เสีย ลองเปลี่ยนโฉลกดูบ้าง อามา เลขคุณยายที่มากระซิบ หน้าสวยใสมากจริงๆก็ หมดไปเยอะอยู่ค่ะแต่ว่าก็ยังมีริ้วมีรอยหลุมก็ที่เจ๊เคยเป็นสิวมาก่อนแต่ว่าตื้นขึ้นเยอะ เพราะว่าก็ ทำพิโคทำหมดกับคลินิกไปเยอะอยู่แล้วก็กินคอลลาเจนทุกวันกินกูต้าคือเจ๊ก็ยอมรับ มันช่วยได้นะแล้วก็ทาครีมแบบ ไม่ได้แพงทุกคนเจ๊ค้นพบแล้วว่า counter brand อ่ะก็ไม่ได้ดี สรุปมาจบที่ครีมแบบ แต่ไม่ได้ครีมตลาดนะ ก็มีชื่อของเซวา ที่เจนนี่เป็นพรีเซนเตอร์แล้วก็ใช้น้ำตบฮาดะ เซเว่นครีมซอง ใช้แค่นี้ แล้วก็ใช้เซรั่มของรีจูรันแค่นี้เอง ไม่ต้อง counter brand ขวดแล้วแบบ600-700 300-400แค่นั้นจบ คือค้นพบแล้วครับ counter brand นะเจ๊ไม่เจ๊แบบ ซื้อมาหมดแต่ปรากฏว่าเฉยๆ อ่ะเลข3ตัวค่ะมันจะมีเลขคุณยายอยู่ในนี้ไม่ต้องตัดเล่นก็ได้ มันจะมีเลขคุณยายอยู่แต่เจ๊ยังไม่บอกว่าเลขอะไรแต่ให้ทุกคน เดี๋ยวมันจะอยู่ในใบ เดี๋ยวมันจะอยู่ในใบเขียวของเจ๊ด้วยแต่มันต้องมีตัวไหนตัวหนึ่งเจ๊ขออนุญาตไม่บอกเลขนะเพราะว่ากลัวเลขเคลื่อน งวดนี้เจ๊ชอบ2 2 2กับ0กับ9หมายถึงตัวเด่นนะ2เพราะว่าเจ๊ชอบ2งวดนี้รัฐบาลไทยชอบ2เลข2เลข0เลข9ตัวเด่น งวดนี้เจ๊ชอบ2 2 2กับ0กับ9หมายถึงตัวเด่นนะแต่ชอบ2หมายถึงตัวเด่นนะตัวเด่น209ตัวเด่นนะชอบที่ชอบจริงๆคือ209แต่ว่า เอ้ยเจ๊เกิด21มิถุนาเจ๊เกิด21มิถุนาค่ะวิเกิด20หรอ อ่ะ5 4 3 2 1 0ไม่มาอย่าว่ากันนะ พี่ถูกต้องขอใครวันนี้5 4 3 2 1 0โอเคนะคะชอบตามไม่ชอบผ่าน2เพราะว่าเจชอบ2งวดนี้รัฐบาลไทยชอบ2เลข2เลข0เลข9ตัวเด่น2เพราะว่าเจชอบ2งวดนี้รัฐบาลไทยชอบ2เลข2เลข0เลข9ตัวเด่น